รถตากระดูกมีบ้านนะมีรุ่นเนี่ย
มันมากจริง
โอ้คนมันนะ
คนยังใส่โป้งนะล้าง
โอ้อันที่โหดอ่อนนะ
อาหารนะใส่โป้งเนี่ยนะ
นี่ ย่ามเขา โอ้คนมันนะเอิ้น เมนอันที่ว่าไส้อ่อนมันนะไส้
มาฟาดอันนี้เป็นมากินโหดก็รู้
โอ้ยหมดเลยอ่ะ
โอ้ยว่าแล้ว
หมาไปกินเหรอ
ว่าสกัดบนสังมันเอาเนี่ยมากินนะ
หมาไปกองนู้นแล้ว
นี่อยู่เป่าทุ่งใส่เลียกใส่เพียดวน เอาปัดที่ตุดตับกันทั้งเด็กโต
ไปน้องเวนลงไปดู
แล้วดองยาปูมให้ ไปบักมาวิน พอแล้วพ่อลุงมาดองยากินเลย
ไปเอาใบฝาดำนะไปในครัวลูก
มาวิน
ฝาดำ
ว่าเอากินให้ฟังเลย
อังกฤษจบเลยลูกเร็ว
ไปเจออีปกกัดตายอยู่เหมือนกันเนี่ย
ๆไม่ป๊อกไอ้โดนลูกพี่ ใช่ไหม
หากระแป้งมาให้บัก
ค่อยมันก็เลยไปตกตรงนั้นอยู่
มึงแม่ แม่โคกหาทางแป้งกระแป้งมาเข้าตบซีนได้ยังวะ
ให้ปอกออบนะ เขียมนี้ได้เลี้ยงมาละ
บ่
เนี่ยก็แป้งหนูสะอาดล้างมาเนี่ยยืมของหนูก่อน ล้างมาแล้วสะอาดสะอาดนะ
ผู้ ที่ไหนครับเอาพระอาจารย์มาสวดขึ้น
โอ้โห จุสดๆคาเลยคาเขียงเลยนะจ๊ะ คาเขียงเลยนะจ๊ะ
กูเขียเบิ้งอ่ะกูเบิ้งก่อนนะวะ กับกูนี่โซบลิ้น สมอง
เจ้าบะหมี่
เอาเตียงเอ้ย อันใด
พี่นกจัดการไหม
มา ไปกินเหล้าขาวเลยพี่จัดการฮะ
จัดไปพี่
ตบไหลไปแล้วมา